ค่อตัวหนึ่ง
โอ้ย บ่คัก
กับปลากาเจ็ดแปดตัว
<laughs>
ปลาขาว ปลาค่อตัวโลนี่ล่ะ
มันสิบ่สู้ไอ้อยู่ไอ้ เขาเอิ้นอีหยัง หนองบ้านหนองบ่ ห้วยบ้านหนอง สิบ่ได้หลายกว่า
บ้านหนองขาม
ห้วยบ้านหนองนี่แหม
เออ ออก บ้านดอน
เออ บ่ ทางพี้ ทางออกไปทางบ้านหนองทางพี้น่ะ
ห้วยนั่นน่ะ ปลานิล ทั้งปลานิล ปลาอีหยัง มีสู่ปลาอยู่หั่น 3 เซน 2 เซน 5 นี่ปลา
ต่อ 2 เซน 5 มา
โอ้ย 2 เซน 5 สิปลดบ่ไหวแล้ว
<laughs> พวกน่ะโดดดีก็ยังเห็นแล้วน่ะ โอ้ นึกว่าสิมีปลาใหญ่ เอาขึ้นมาเบิ่งในตาปลาใหญ่ไหม บ่ลึก
ทางหนองเดินมันติดตรงนี้
เออ นี่น่ะหนอง
ทางห้วยนี่
ปากพระ ปากน้ำไหลออกมานี่ ปากคอเลาะปากเลย
หม่องมีผักเกษตรน้ำหลายๆ นั่นน่ะ
หม่องจอดกันกับ
เออ นั่นล่ะ ปลาอยู่หั่นล่ะ
โอ้ย มันสนมอยู่หม่องหั่น มันสิแม่นแผ่นน้อย
ๆ จักแล้ว มันโยมเนี่ย มันทางออกจวดจวดจวดเลยเว้ย เห็นแต่ไฟจืดเลยวะ บ่แม่นสองสามโตนั่นติ แต่บ่แม่นปลาอันข้าวก็เป็นปลาอันโดวะ
มันเป็นหยัง แหมันไปสุดพุ่นหมด
เนี่ยนะ ปลารุ่นนี้บ่ <laughs> ตักแตกตักแตกเยอะ ปีนี้ปลาบ่หลายปานใดเนาะ น้ำมันก็ขึ้นมาอยู่เนี่ย มันคือบ่มาวะ คือมันลงห้วยใหญ่หมด พุ่นห้วยพุ่น ห้วยบ้านนี้ยังไง บ้านปอแดงทางพุ่นน่ะ
ทางที่เขาจกนี่ติ
แม่น
ปลาใหญ่มันสิไปพุ่นละ
เพราะว่าน้ำอยู่นี่มันเค็ม มันดันออก มันหนีเด้
น้ำมันเลิกทางพุ่น
ตา โอ้ ก็โตงามแท้วะ คนเหลืองอ่ะ
งานตัว หมู่เจ้าก็เอาเขาใส่ หมู่เจ้าก็ไปเริ่มแต่พุ่นแหม
เอาแจพุ่นแหม
เริ่มตั้งแต่ไอ้ด่างพุ่นแหม
ถอยอีกนี่ วิธีย้ายเจ้า ถอยอีก
ทีแล้วมันสิมาดุดด่างดังทีนี่ ไล่ก่อนตัว เหียห่างโพด เหียจักเส้นเนี่ย
สี่พุ่น
เหีย 4 เส้น
โอ้ เดี๋ยวว่าไม่เอาก่อน
<laughs> มีทำไม เอ้ย โดดแล้ว โดดแล้ว ทั้งนั้นโดดแล้ว
อาจสิมีปลาใหญ่เนาะ
ข้อยจะเอาแค่นี้เด้อ เจ้าของหันไอ้นั่นเด้อ เอาสีเขียวนี่เป็นเขตเด้อ
ได้อยู่ค่ะ มันมีอยู่หั่นล่ะ ปลาตองมันบ่ทุนง่ายๆ เด้ นั่นเด้ โดดออกแล้ว พุ้นน่ะ ไฟจอดอยู่นั่นน่ะ แม่นบ่
ฮะ จอดหยัง คิดปานเขาปลาน้อย โอ้ย มันก็เหี่ยดอก
ไล่ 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 ไล่
ไล่แม่ ไอ้พานเจ้ามีถุงมือ
ไล่อยู่
เออ นั่นแหละ ยายค่อยไล่ๆ ไปแล้วก็งุบปั๊บเลยตัวนั้น แต่มันบ่โดดสวนเจ้า โอ้ ปลาตัวน้อยๆ ก็โดดดีแต่ว่า
มันคือปลาน้อย
เออ
เนี่ยมันจะมันรอดแหนี่ปลา
เออ
หญ้านี่มันระบาดไวแท้
โอ้ย
บาดมือเด้อ หญ้าคาน่ะ จอดเลย
นั่นได้หลายแท้ อู้ย ปลา
พ่อใหญ่ใด มีปลานี่ตะสอน พ่อใหญ่นบอ่ะ อู้ จักเราไปหาไสดอก แล้วเก่ง
มาเอาอยู่หั่นว่าซั่น ยายว่าหั่นว่า
อยู่ไส
นี่ง่วน วังหนาว วังหนาว
โอ้ย เราเอาปลาขาวนั่น เราตึกแหได้ปลาขาวทีละสองตัว เราก็ได้ตัวละ 3-4 โลพุ้น ผมก็งึดคัก เราเก่งครับ พ่อใหญ่นบอะ ยอมรับอยู่ หาปลานี่ พุ้นเด้ นั่นเด้ ปลาตองใหญ่น่ะ
ปลาค่อตัวนี้ก็บ่เห็นว่ะ
โอ้ย บ่เห็นง่ายๆ ล่ะ ตัวน้อยพุ้นเนาะ
เอ้า ไอ้พานปลาตัวขาวตัวใหญ่ๆ คือบ่เห็น
โอ้ย มีตัวเดียวมันโดดออก ย้ายไปซอยมัน มันโดดไปโดดมามันออกแล้ว
โอ้ <laughs> โดดข้ามเสย <laughs> ขึ้นเบิ่งปลาใหญ่มันสิข้ามไปว่าเอาเจ้าว่าแต่มันมีอ่ะ
มีเหลือ
นี่ได้อีกแล้วครับ
ปลาค่อไปใส่เนาะ ปลาค่อออกขึ้นมา
ตัวใหญ่บ่
บ่ โอ้ ปลาขาว พอซ้ำ
ไผจอดๆ อยู่นั่นเด้ อู้ ปลาขาวอันตัวสอยน้อยหลายตัวนี้ โดดดองแดงๆ เออ เอา <laughs> โดดดีเว้ย มุดแล้วครับ มุดแล้วครับ มุดแล้วครับ
โอ้ แห่ที่เส้น
ปลาสร้อยคือตัวน้อยแท้วะ อันมึงบอกใหญ่ๆ 3 นิ้วนี่ ตะกี้ไปใส่หมดวะ มุดติดด่าง 4 เซน 5 เนี่ย
เจ้ามากางด่าง เจ้าก็สิ
มื้อนั้นเขาเจ้ากางด่างอันว่ามัน 12 เซนหมดติ ปลากางเขาเดียวไหม ปลาตะเพียนมีแต่บักใหญ่ๆ ไหม ช่วงน้ำลงวังใดๆ นะ อู้ เอาแล้วครับ มุดแล้วครับ ทางนั้นมุดแล้ว <laughs> มุดคือบ่จม <laughs> ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ สวย ผู้ใดเฮ็ดไว้ผู้นั้นก็เอาตั่วเนาะ
เจ้าบ่ได้เฮ็ดแล้ว ส่วนมากมีแต่คนไปตึกหาเลาะ
หาเลาะ เลาะเอาติ
ส่วนมาก อุ้ย อุ้ย ย้อน
ยังหลายอยู่ พุ้น ตาแล้วได้อีกแล้ว ปลาอีกุ่มก็มีตัวงามแล้ววะ ปลาอีสอยติ ปลาอีกุ่ม อ๋อ ปลาควายลามติเขาเอิ้น
ตัวยาวๆ
เออ